สวัสดีจ้า พี่น้องพ้องปายสู่คู่สู่คน มาพบหน้ากันอีกแล้ว มีแนวมาเว้าม่วนซื่นกันคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิห่างหายกันแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่างานหลายเนาะมันก็เป็นบางมื้อบางเทื่อเฮามีงานยามเฮาบ่มีงานเฮาบ่ยุ่งเฮาก็มาพบปะสังสรรค์กันมาเว้ามาคุยมันม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดคิดถึงกัน พี่น้อง ลิ้นเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องเบสคำสิงห์ป๊าดโซเชียลแตกพี่น้อง ไปช่องใดช่องใดมีแต่คนม่วนซื่นน้ำตาลขึ้นโซเชียล <laughs> น้ำตาลขึ้นโซเชียลหมดแล้วเนาะจังแม่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราย่างกับไผนี่ก็ดังไปเบิดเนาะเราสิเป็นคู่ไผก็สร้างบ่ว่าสิเป็นในลักษณะหมู่หรือว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นหยังก็สร้าง มันเป็นแบบลุ้นในรูปแบบธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะมันน่ารัก ยิ่งมากกับน้องเบสคำสิงห์เราพูด เนาะคือจังมันเบิ่งแล้วมันมันอินแหมผู้ใดอิน คือกันกับลิ้นบ่ลิ้นอิน ลิ้นฮักฮักทั้งสองเลยฮักทั้งน้องเบสคำสิงห์แล้วก็ฮักทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ป๊าดต่อไปนี่ด้อมบีบีสิบ่ได้มาบ่ล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นรู้สึกว่านัดกันทีละเด้ตอนนี้ เพิ่นสิเป็นแฟนหรือเป็นหมู่จั่งใดก็ฮักเพิ่นคือเก่าล่ะล่ะพี่น้องบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังออกมาให้เฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งคือเก่าเพราะว่าความน่ารักความใสสะความใสๆของพวกเพิ่นเนาะสื่อออกมาทางคอนเทนต์ทางอิหยังต่างๆอะเนาะบ่ว่าสิเป็นหมู่เป็นพวกเป็นหยังก็ช่าง มันมีจิตใจที่บริสุทธิ์ต่อกันศีลเสมอกันคบกันได้โดน ยามเฮามีศีลเสมอกันเนี่ย บ่ว่าสิเป็นหมู่เป็นแฟนมันก็มีความสุขพี่น้อง มันเว้านำกันแล้วมันก็อยากเว้าอยากเว้าอยู่จั่งซั้นล่ะ มันไปทางใดนำกันนี่มันก็สิม่วนซื่นโฮแซวอะเนาะ เพิ่นซื้อกระเป๋ามาฝากกันนำเด้ กระเป๋ากับกระเป๋าคู่จิ้นเด้ <laughs> ก็เว้าไป เนาะ เจนนี่เพิ่นก็เชียร์เต็มที่คือกันเด้พี่น้องพากันดันพากันเชียร์เชียร์ไปเชียร์มาก็บ่แน่ได้อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้นะเนาะพี่น้องเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นสองคนนั่นล่ะว่าเพิ่นสิตัดสินใจกันจั่งใดเพราะว่าเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นคนฉลาดทั้งคู่แหม อันบ่ว่าสิเป็นน้องเบสคำสิงห์หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เรามีประสบการณ์บ่ว่าสิเป็นเรื่องหนักเรื่องเบา เรื่องครอบครัวเรื่องความรัก ทั้งสองเพิ่นผ่านผ่านมา เจอมาทุกรูปแบบแล้วแหมพี่น้อง มันเลยบ่รู้สึกว่า สิเชียร์หรือบ่สิสิบ่เชียร์ดี คือว่าเหมือนกับว่าสำหรับลินนะลินคิดว่า เพิ่นสิเป็นหมู่กันหรือเป็นแฟนกัน มันก็ดีไปหมดเพราะว่าเป็นเพิ่นเป็น คนที่คนดีทั้งคู่แหมแล้วอีกอย่างเพิ่นก็โสดทั้งคู่แหมถ้าเพิ่นสิมักฮักกันอีหลี โอ้ยโซเชียลก็ แต่ละช่องก็เชียร์เชียร์เด้พี่น้อง แบบบ่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นแบบ สื่อสารออกมามันเป็นธรรมชาติแหมมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ มันเป็นความรักที่บ่เฟกกันนะมันเป็นความรักที่แบบ แบบซื่อสัตย์น่ะนะ การที่คนเฮาแสดงออกบ่ว่าสิทางสื่อสารทาง กายหรือว่าทางสายตา ทุกสิ่งอย่างมันก็สิโผล่ออกมาให้เห็นเนาะยามเพิ่นอยู่นำกันเหมือนมันบ่เฟกค่ะแหมมันมันบ่เฟกในการแสดงหรือบ่หรือบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นคอนเทนต์หรือว่าอิหยังก็ช่าง มันมันบ่เฟกอะนะ มันเบิ่งเป็นคือธรรมชาติ เพราะว่าเพิ่นก็เด็กน้อยอยู่เนาะทั้งคู่ยี่สิบห้าปีเองแหมแต่ว่าประสบการณ์ยิ่งกว่าผู้ใหญ่แล้วความคิดความอ่านเพิ่นยิ่งกว่าผู้ใหญ่ ยิ่งกว่าคนที่มีการศึกษาสูงๆอีกด้วยซ้ำพูดถึงว่าเนาะเพิ่นก้าวผ่านชีวิตที่ โอ้ซุอย่าง เหมือนกับเหมือนกับคลื่นน้ำเนาะคลื่นน้ำยามขึ้นนะยามลงเพิ่นสถานบกสถานน้ำมาทั้งสองทั้งสองคนล่ะแหมมันเลยแบบ มันน่ารัก <laughs> เพราะว่าเรียนไปเบิ่งเนาะแต่ละช่องก็โอ้ยชุ่มฉ่ำหัวใจกันสุกสุกช่องว่าซั่นเถาะบ่มีว่าไผว่าสิขัดสิขวางเด้ ถ้าเกิดว่าน้องเบนเอ่อน้องเบสหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิมักหาฮักกันอีหลีหรือคบกันอีหลี หลายคนก็ว่าเชียร์เชียร์หลายคนก็ว่าน่ารักดีดีศีลเสมอกัน ต่างคนก็ต่างขยันทั้งคู่มีแต่รวยก็รวย แต่ลินคิดว่าถ้าแม่นสองคนนี่คบกันอีหลีนี่โอ้ย โซเชียลแตกอีกละพี่น้อง รายการทุกรายการจองตัวเดินสายออนทัวร์คักคักอีหลี เพิ่นแฮงแต่สิร่ำสิรวยกว่านี้เนาะถ้าแม่นเพิ่นได้เป็นคู่กันอีหลี อันนี้เว้าเว้าซื่อๆดอกแต่ว่าเพิ่นสิเป็นหมู่หรือเป็นหยังกัน มันก็เรื่องของเพิ่นในการตัดสินใจของเพิ่นหรือว่าเพิ่นสิพากันอยู่เป็นโสดหรือว่าเพิ่นสิ ฮักผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าจั่งใด เฮาเป็นผู้ติดตามหรือว่าเป็น เอฟ ซี เฮาก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีความสุขเฮาก็มีความสุขเฮาบ่ได้ขัดขวางอิหยังเพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็ ฉลาด ฉลาดในด้านความคิดความสมองแล้วเพิ่นก็เจอปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งน้องเบสทั้งน้องไอ้ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นล่ะ เพิ่นเจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง บางเทื่อก็อยากให้พวกเพิ่นมีความสุขกันบ้าง มันก็ดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามีแต่ความทุกข์ในหัวสมองหลาย มันก็บ่ไหวเด้เนาะพี่น้องมาเห็นเพิ่นไปนำกันอยู่นำกันแล้วแบบ มันอบอุ่นแหมมันเบิ่งแล้วมันคืออบอุ่น มันคือแบบน่ารัก มันคือ ไปในแบบธรรมชาติแหมลื่นๆไหลๆไปมันเบิ่งเบิ่งแบบบ่เบื่อนะ มันเบิ่งแล้วมันก็อยากเบิ่งอีกบ่แม่นว่าสิมามีแต่คอนเทนต์จูบกันหอมกัน โอ๊ย เลิฟซีนอยู่จั่งซั้นเนี่ยมันบ่แม่นพี่น้องตามธรรมชาติของคนมันจะต้องแบบแบบ ถ้าเฮ็ดคอนเทนต์ก็คอนเทนต์น่ารักคือจั่งผู้ใหญ่บ้านกับฟินแลนด์กับไอ้น้องเบสคำสิงห์เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้นะแม่นอยู่คอนเทนต์แบบที่มุ้งมิ้งอิหยังกันก็ได้จั่งซี้นะบ่แม่นว่าสิจูบกันหอมกันอยู่ตลอดเดะล่ะมันน่ะมันเบิ่งแล้วมันมันขัดสายหูสายตาเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่บางเทื่อคนเขาก็บ่ได้อยากเบิ่งมันสวีทแรงโพดจั่งซี้นะมันมันถึงจะจูบกันหอมกันแต่ว่าก็จูบกันหอมกันแบบธรรมชาติมันก็กลายเป็นคอนเทนต์ที่น่ารักอีกแบบหนึ่งคือกันเด้พี่น้องแต่ว่าถ้าจูบกันหอมกันแบบโอ๊ยคือจั่งแบบเฟกเกินไปคือเฟกบ่เฟกเฮ็ดคอนเทนต์น่ะเนาะเฟกบ่เฟกก็เฮ็ดให้มันแบบเบิ่งเป็นธรรมชาติมันเบิ่งแล้วมันบ่ขัดสายหูสายตามันก็น่าเบิ่งเด้พี่น้องแต่บางคนก็เฮ็ดแบบแบบเฟกจนเกินไปมันเบิ่งแล้วมันมันก็เลยกลายเป็นเบื่อมันน่าเบื่อหน่ายมันบ่อยากเบิ่งมันทุเรศในสายตาจั่งซี้นะหาลางเทื่อเดะแต่ว่ามาเบิ่งคู่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ว่าเพิ่นสิไปกับไผก็จั่งมันน่ารักแหมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์มันออกธรรมชาตินะมันมันสิไปสู่ในโลกของความธรรมชาติมากกว่าแบบนิสัยหรือว่าเอ่อบุคลิกของผู้ใดเป็นจั่งใดก็แสดงออกมาจั่งซั้นโลดจั่งซี้นะมันเป็นตัวของตัวเองน่ะนะมันเป็นตัวของตัวเองมันบ่ได้ต้องมาคิดว่าต้องจั่งซั้นต้องจั่งซี้มันบ่ได้ขีดเส้นแรงจนเกินไปมันอิสระในการคิดในการเฮ็ดคอนเทนต์มันก็เลยเบิ่งน่ารักบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดคอนเทนต์ไปรับน้องยูจินก็น่ารักเนาะมันก็น่ารักในวัยของเพิ่นมุ้งมิ้งดีเบิ่งแล้วรวมๆแล้วมีแต่คนเชียร์พี่น้องบ่มีคนด่าคนด่ามันก็เขาก็บ่ด่าแบบแบบอิหยังเดะเขาแบบด่าแบบน่ารักหั้นนะบ่เหมือนกับเขาเชียร์ซะมากกว่าเนาะเขาอยากให้สองคนนี้เป็นแฟนกันถ้าเป็นมันก็ดีพูดถึงว่ามีแต่สิรวยก็ไปหน้าละพูดถึงเพราะว่าครอบครัวของเพิ่นมันก็เป็นครอบครัวธรรมชาติธรรมชาติทั้งคู่หั้นนะเป็นครอบครัวที่ถ้าเบิ่งแล้วมันก็เหมือนกันคล้ายๆกันครอบครัวของเพิ่นทั้งสองคนบ่แน่เดะทุกสิ่งอย่างบางเทื่อมันมันเป็นหมู่ตอนแรกหลังจากหั้นถ้าคนเรามันสิเป็นคู่กันแม่นอยู่ไสจั่งใดได้มันก็เป็นคู่กันวันยังค่ำแหละพี่น้องเราบ่ต้องไปแบบว่าไปคะยั้นคะยอมากมายจนเกินไปให้มันดำเนินการไปตามธรรมชาติของมันนั่นล่ะสิเป็นหยังก็เป็นจั่งซี้เราเป็น เอฟ ซี เราเป็นผู้ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชีวิตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วเราก็ติดตามกันต่อไปบ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังออกมาเราก็ติงติดตามเราก็เบิ่งไปด้วยความน่ารักของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังก็ เฮาสนับสนุนเลาคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เลาสิมาจั่งใด หือว่าสิมักไผ หือว่าสิจั่งใด มันก็ขึ้นอยู่ที่โตเลาเนาะ เพราะว่าเลามีสมองทั้งคู่แหม เลาบ่ต้องมาให้ไผดีไซน์ดอกว่าจะจะต้องบ่ฮัก จะต้องมักคนนั้นคนนี้คนนั้น คือว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่จะอยู่กับคู่ครองของเพิ่นน่ะแหม ชีวิตของเพิ่นแหม เพิ่นจะต้องขีดเส้นของเพิ่นเอง บ่แม่นว่าคนอื่นสิมาขีดเส้นให้เพิ่นแม่นบ่ เพิ่นก็โสดทั้งคู่แหม แล้วก็อายุยังน้อยอยู่ โอกาสของเพิ่นอีก โอ้ย เหลืออีกเยอะแยะ พูดถึงสิรวยไปหน้าหั่นล่ะ ถ้าเพิ่นคบกันไปโดนๆก็บ่แน่อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ดอกพี่น้อง มันมัน มันขึ้นอยู่ที่เพิ่นสองคน คบหรือบ่คบก็สนับสนุนคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาได้ติดตามชีวิตเพิ่นมาแล้ว เฮาก็เบิ่งต่อไปสนับสนุนกันต่อไป บ่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก็ช่างอะเนาะ เฮาก็เบิ่งไป มันเฮ็ดให้เฮาแบบชุ่มฉ่ำหัวใจดี พูดถึงว่ามีความสุข เบิ่งแล้วก็มีความสุข เห็นแล้วก็อยากเบิ่งอีก อยากให้เพิ่นมีคอนเทนต์นำกันดู๋ๆเนาะ มันแบบ มันสิบ่ได้เครียด มันสิบ่ได้ซีเรียสน่ะเนาะ อยากให้เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ไปโหนมันนี่ โมเมนต์หยังก็ช่างให้เพิ่นเฮ็ดออกมาโลดนะเนาะ มันน่าฮักดี คนก็ตามหลายๆเลยเด้บาดนี้ ด้อมบีบีก็สิเกิดขึ้น ด้อม ด้อมนั่น เอ้า ต่อไปก็สิบ่มีอั่นด้อมมาดามฟินแลนด์บ่บาดนี้ <laughs> เนาะ โอ้ยเนาะก็บ่แน่เดะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้พี่น้อง เฮาจั่งเบิ่ง เฮาจั่งเชียร์กันต่อไป เบิ่งไปเรื่อยๆ คือว่าสิเป็นการเปิดโตมาทีละหน่อยทีละหน่อยก็บ่รู้เดะ แม่นบ่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้อง อิหยังก็เกิดขึ้นได้ ว่าบางเทื่อเฮาบ่รู้หลังบ้านเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเว้ากันอิหยังจั่งใด อิหยังจั่งใด เพียงแต่ว่าเออเพิ่นอาจสิบ่กล้าเปิดเผยตัวเลย แต่ว่าเพิ่นจะค่อยเปิดทีละนิดทีละหน่อย หรือค่อยคบกันไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮอดแค่ใดก็แค่นั้น ถึงเวลาขึ้นแบบที่ว่า คือเหมือนกับว่าน้ำซ้อทราย เอ่อ หิน หินยังกร่อนจั่งซี้นะ เซาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักมื้อหนึ่งเมื่อความรักมันเบ่งบาน ถึงตอนนั้นเราก็อาจสิมีเฮก็ได้เด้พี่น้อง แม่นบ่ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ เรามาลุ้นไปนำกันนี่ล่ะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้น เราก็เชียร์และสนับสนุนเพิ่นไปนำกันนั่นล่ะ เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ เนาะ หวานกันทุกช่องนั่นล่ะ ยิ้มชุ่มฉ่ำยิ้มบ่หุบกันทุกช่องนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ล่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ